ทุขิต ทรงรับสั่งกับหม่อมฉันว่าให้หม่อมฉันสถาปนาเมืองใหม่ให้สำเร็จซะก่อน หม่อมฉันก็เลยจะถือว่าโอกาสนี้ กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพ่อกับสมเด็จแม่ เสด็จพระราชดำเนินไปด้วยพระเจ้าค่ะ
พ่อกับแม่ตั้งใจจะไปร่วมพิธีอยู่แล้ว แล้วชายาของเจ้าล่ะ
หม่อมฉันตั้งใจว่า หม่อมฉันจะมารับปทุมวดี กับแก้วสุภา ด้วยตัวของหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ
ดีแล้ว จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเสียที
ภูมิใจเถิดเกิดเป็นไทยเธอลงไว้ในใจตนแผ่นดินภูมิใจเถิดเกิดเป็นไทยเธอลงไว้ในใจตน
เจ้าเลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ย เหนื่อยหรือไม่
ไม่เพคะ ว่าแต่สมเด็จพี่เถิด อยู่ทางเวียงชัยปราการเป็นอย่างไรบ้างเพคะ หม่อมฉันได้ข่าวว่าน้ำท่วมบ้านเมืองเสียหาย
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ น้ำมันลดหมดแล้ว พี่ก็เลยอยากจะ ชวนเจ้าให้ไปชม แม้ว่าที่นั่นจะเป็นเมืองเล็กๆก็ตาม แต่ก็เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ และก็ความเข้มแข็งของทหาร
หม่อมฉันแน่ใจเพคะ ว่าหากสมเด็จพี่มุ่งมั่นสิ่งใด จะต้องสำเร็จ
ขอบใจเจ้ามาก ที่เป็นกำลังใจให้พี่ พี่ว่าจะพาเจ้ากับลูก ไปอยู่ที่นั่นด้วย
สมเด็จพี่บอกแก้วสุภาหรือยังเพคะ
อย่าง พี่บอกเจ้าก่อน
แต่ นางอาจจักน้อยใจได้นะเพคะ
นางคงไม่ว่าอะไรมั้ง
สมเด็จพี่จักไม่เสด็จไปหาแก้วสุภาจริงๆหรือเพคะ เสด็จไปเถิดเพคะ หม่อมฉันจะเข้านอนแล้ว
ไม่ คืนนี้พี่จะอยู่กับเจ้า
สัมภาระทุกอย่างเรียบร้อยแล้วหรือ
เพคะ
เอาล่ะงั้นข้าจะไปนอน
จะไม่ทรงรอเจ้าชายพรหมเสด็จมาก่อนหรือเพคะ
ไม่ล่ะ คืนนี้สมเด็จพี่คงประทับที่ตำหนักปทุมวดี ประเดี๋ยวพรุ่งนี้ อย่างไรก็ได้เจอ
เพคะ
ภูมิใจเถิดเกิดเป็นไทยเธอนงไว้ในใจตนแผ่นดินนี้ของทุกคนใช่แผ่นดินของใครเพื่อนเอ๋ยจงหยุดคิดหยุดสักนิดหยุดทำลายปู่ย่าเราสร้างไว้มานมนาน ปู่ก้องร้องน้ำนองเคยร้องกองขับขานมาเนิ่นนานพี่น้องจำได้ไหมรวมแล้วเนื้อเป็นชาติไทยรวมแล้วเนื้อเป็นชาติไทยรวมแล้วเนื้อเป็นชาติไทย รวมเป็นหนึ่งจนวันนี้เป็นคนดีเป็นคนไทยพี่น้องรักกันไว้คงความยิ่งใหญ่ผู้ไทยเอ่ยรวมเป็นหนึ่งจนวันนี้เป็นคนดีเป็นคนไทยพี่น้องรักกันไว้คงความยิ่งใหญ่ผู้ไทยเอ่ย ภูมิใจเถิดเกิดเป็นไทยทนงไว้ในใจตนแผ่นดินนี้ของทุกคน
เจ้าเห็นขบวนเสด็จของพระเจ้าพังคราชเสด็จออกจากโยนกนครกันนั้นหรือ
พระเจ้าค่ะ
คงไม่ได้เสด็จไปที่อื่นเป็นแน่ นอกจากเมืองใหม่ของเจ้าชายพรหม
ขอเดชะเพลานี้กองทัพและไพร่พลพร้อมที่ออกเดินทางแล้วพระเจ้าค่ะ
ดีมาก โยนกนคร ตูข้าจะตีเจ้ากลับคืนมาให้จงได้
บัดนี้ เราจะขอประกาศสถาปนา ให้เวียงชัยปราการ ซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ริมน้ำฝางแห่งนี้ จงเป็นเมืองที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อาณาประชาราษฎร์ มีความสงบสุขร่มเย็น ภายใต้พระบารมีของเจ้าชายพรหมพระโอรสแห่งเรา โยนกนคร จะให้การเกื้อหนุนทรัพย์สิน สราตราวุธ และกำลังไพร่พล ให้แก่ เมืองแห่งนี้ เพื่อให้สมกับที่เป็นเมืองหน้าด่าน ที่จะต้องมีความเข้มแข็ง ที่จะต้องปกป้องรักษาพระนครของเรา ให้อยู่รอดปลอดภัย จากอริราชศัตรู
หากว่าลูกจะให้หลวงเดโช สำเร็จราชการที่เวียงพังคำ ซึ่งในเพลานี้ร้างผู้ปกครองอยู่ สมเด็จพ่อมีความเห็นเยี่ยงไรพระเจ้าค่ะ
ดีเหมือนกันนะเพคะ ตอนที่เราอพยพมาจากโยนกนคร มาอยู่ที่เวียงพางคำ เราก็ได้หลวงเดโชนี่แหละเพคะ คอยดูแลแล้วก็เกณฑ์ไพร่พลทหาร มาสร้างตำหนักแล้วก็ที่พักให้กับพวกเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งหลวงเดโชก็เป็นชาวเวียงพางคำ ถ้าได้กลับไปดูแลบ้านเกิดก็คงจะดีนะเพคะ
อืมพ่อก็เห็นดีด้วยนะ อีกทั้งเวียงพางคำก็อยู่ไม่ไกลนักไปมาหาสู่ก็น่าจะสะดวก สมควรจะให้เวียงพางคำ เป็นกองทัพของโยนกนครอีกแห่งหนึ่งก็น่าจะดี
พระเจ้าค่ะ และเมื่อเกิดศึกยามใด โยนกนคร ก็จะพร้อมรบอยู่เสมอพระเจ้าค่ะ
ส่วนเวียงชัยนารายณ์ของพญาเรือนแก้วพระบิดาของแก้วสุภา ก็ได้ส่งเครื่องบรรณาการมาสวามิภักดิ์แก่เรา ก็หวังว่าคงจะมีมิตรไมตรี เป็นบ้านพี่เมืองน้องกับเราสืบต่อไป
สมเด็จ ทรงเห็นด้วยนะพระเจ้าค่ะ อืม
นับตั้งแต่นั้นมา โยนกนครจึงเปรียบเสมือนศูนย์กลางของอาณาจักร
อันนี้ มา
โดยมีเวียงพางคำ
มา
เวียงชัยนารายณ์
มา
และเวียงชัยปราการ อยู่ในอาณาจักรแห่งนี้ด้วย
อืม
เมื่อสถาปนาเมืองชัยปราการแล้ว เมืองน้อยใหญ่ต่างก็เข้ามาสวามิภักดิ์มีสัมพันธไมตรี รวมทั้งส่งสารมาแสดงความยินดี
เจ้ามีปัญหาใดกับปทุมวดีงั้นหรือ
หาไม่ได้พระเจ้าค่ะ เพียงแต่ว่าหม่อมฉันไม่ชอบการกระทำของเจ้าชายพรหมวิธี ไม่ว่าจะเป็นการส่งของกำนัน หรือพระราชสารมาให้หม่อมฉันพระเจ้าค่ะ